สวัสดีครับ วันนี้เจอกับช่างแบงค์อีกแล้วนะครับผม นี่วันนี้ มีของมานำเสนอครับผมนี่ สวยๆครับผมนี่ ชุดนี้เขาเรียกชุดดุมครับผมชุดดุมเกวียนนะครับผม นี่ขนาดเมตรห้าสิบนะครับ ดูครับผม ขาใช้ดุมหมดเลยนะครับนี่ ครับผม พอดีเพิ่ง เอ่อ ทำเสร็จครับผม ก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับผมนี่ ครับผมสามชิ้นนะครับตัวนี้เก้าอี้จะยาวขนาดเอ่อเมตรห้าสิบ นะครับ นี่ ที่พิงสวยๆ นี่เป็นหางไอ้ลายหางนกยูงนะครับตัวนี้ ครับผมเป็นไม้แดงนะครับนี่ ไม้แดง นี่ สวยๆตัวซี่อันนี้จะเป็นซี่ล้อนะครับที่ปูเป็นที่นั่งนะครับนี่ ครับผมที่ปูเป็นที่นั่งจะเป็นไม้ประดู่เป็นซี่ล้อเกวียนครับผมเป็นไม้เก่าทุกชิ้นนะครับ นี่ ครับผมพอดีเพิ่งเสร็จใหม่ๆก็เลยเอามาถ่ายรีวิวให้ชมนะครับผม สวยๆนี่โต๊ะกลางมีสองชั้นนะครับตัวนี้ นี่มีสองชั้น ครับผม ก่อนหน้านี้รีวิวไปแล้วชุดหนึ่งก็เนี่ยครับชุดนี้ชุดนี้ก็จองไปแล้วชุดนี้ ครับผมเลยวันนี้มาถ่าย ให้ดูอีกชุดนะครับผมนี่ เหลือชุดเดียวสุดท้ายแล้วครับผมนานๆจะได้มาทีครับผม นี่พวกดุมล้อเกวียน ครับ ไม้เก่าเนื้อแข็ง ครับผมคือตั้งกลางแจ้งได้ครับผมตั้งสนามหญ้าอะไรเงี้ยได้ครับ ไม้มันจะแน่นๆเลยครับชุดนี้ ครับผมนี่ ครับผม หน้าโต๊ะก็จะ เอ่อยาวเมตรครึ่งนะครับผม นี่ ครับผมยาวเมตรครึ่ง นี่หนาหนา หนาสองนิ้วเต็มเลยนะครับนี่ตัวเนี้ย ไม้หนาสองนิ้วเต็มเลย ครับผมแล้วก็มีสองชั้นชั้นข้างล่าง นี่ครับผมสวยๆ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ นี่ สวยๆเลยชุดนั้นจองไปแล้วติดจองไปเรียบร้อย ครับผมอยู่ชัยภูมิครับ เขาสั่งจองมาครับผมมัดจำมาเรียบร้อย แล้วตัวนี้เพิ่งเสร็จมานะครับผมผมก็เลยมาถ่ายให้ดูดูด้านหลังครับ ด้านหลังยังสวยนะ นี่ ครับผม พวกที่พิงอะไรเนี่ยจะเป็นล้อเกวียนหมดเลย ล้อเกวียนดั้งเดิมเลยโบราณโบราณเลย นี่ ครับผมนี่ ดั้งเดิมเลยครับผมที่พิงนี่จะเป็นไม้แดงหมดเลย ครับผม เรามาใส่ครับผมคือของเดิมมันมันเป็นเสาเสาเก่าแล้วเรามาผ่า มาผ่าทำที่พนักพิงครับผมหนาเลยนะครับนี่ อย่างหนาเลยเนี่ย ผมหนาแน่นๆบึกบึนแน่นอนครับ ชุดนี้บอกเลยจี๊ดเลยครับชุดนี้ สวยแน่นอน ครับผม ใครได้ไปนี่คุ้ม คุ้มเลย ครับผม นี่ ชุดนี้อยู่ไม่นานแน่นอนครับผม ไม้สวยครับผม ผมดูแล้ว สวยดีครับ ขอบมันขอบโต๊ะกลางนี่หนาสองนิ้วเลย ครับผม ชุดนี้มันใช้ดุมเอ่อสิบสองลูก ดุมเกวียนนะครับ เพราะเกวียนเล่มหนึ่งมันมันมีซ้ายขวาเนาะสองลูก ชุดนี้ใช้ดุมสิบสองลูก ใช้เกวียนหกเล่มเลยนะกว่าจะได้ชุดนี้นะครับผม สวยเลยนี่ ครับผมนี่วันนี้ช่างแบงค์ได้มาถ่ายให้ชมนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมเบอร์เอ่อสายตรงหาผมได้เลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ด นะครับ นี่สวยๆดูด้านหลัง คือขนาดด้านหลังเรายังใส่ใจรายละเอียดนะครับ นี่ด้านหลัง ผมสวยครับผมดุมใหญ่ๆ ตรงนี้ก็สามารถปักร่มได้ เผื่ออยากปักร่มร่มเหนือร่มขาวๆอ่ะ สีขาวอ่ะผมสามารถปักร่มได้ผมเห็นลูกค้าใส่ร่มน้องก็สวยดีครับผมในบรรยากาศ นี่ดูขาตรงกลาง นี่ดุมสวยๆแก่นๆเลยด้านข้างก็ค้ำยันด้วยขอบล้อมันครับผมด้านล่างก็จะเป็นไม้มะค่าสวยเป็นไม้เก่าทุกชิ้นนะครับ ที่เห็นแบบเนื้อมันแลดูใหม่ๆเพราะว่าเราใส่ปรับหน้ามันครับผมนี่อันนี้ดูเท้าแขนเท้าแขนหนาเลยนะครับนี่ครับผมไม้แดงครับ โอเค ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม โอเค ติดต่อมาได้ครับผมโอเคช่างแบงค์สวัสดีครับ